อ่าสวัสดีครับ พบกับสรุปตลาดอีกครั้งนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับ พฤษภาคมนะฮะนี่ก็ช่วงประมาณบ่ายแล้วนะครับ อ่าจะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตลาดนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวเลขเศรษฐกิจให้ดูนิดนึง จะเห็นว่าสัปดาห์แล้วตัวเลขน้อยนะครับ น้อยมากนะครับ แล้วตลาดก็มี volatility ที่ออกจะกึ่งๆ ก็จะ sideway นิดๆด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอมาดูตัวเลขสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะว่ามันมีตัวเลขอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ที่ มันจะส่งผลมาต่อเนื่องนะครับ สัปดาห์แล้วมีประกาศตัวเลขนะครับ อัตราดอกเบี้ยของประเทศอังกฤษนะครับ ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยแต่เสียงแตกนะครับ ก็มี มาความ ไม่เห็นด้วยนะครับ ในธนาคารกลางของประเทศอังกฤษคือมีบางเสียงก็ยังไม่เห็นด้วยนะในการที่คงอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายสัปดาห์นะครับ จะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเลขวันจันทร์ก่อนพุธไม่ค่อยมีอะไรนะครับ จะเห็นว่าปลายสัปดาห์เนี่ยจะมีตัวเลข Unemployment Claim นะครับ หรือว่าคนขอสวัสดิการว่างงานของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งณช่วงนี้นะครับ ตัวเลขนี้ได้ ตัวค่าเงินดอลลาร์พอสมควรนะครับ จะเห็นว่า ดอลลาร์ dollar index เนี่ยนะส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวล้อตัวเลขนี้นะครับ สมัยก่อนไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้เป็นนะฮะตัวเลขนี้ จะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วครับ ตัวเลข Unemployment Claim ออกมาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่าช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะ ตัวเลข จ้างหมวดจ้างงานเริ่มไม่ดีมา สอง อาทิตย์แล้วนะครับ สัปดาห์แล้วก็ สองศูนย์เก้า นะครับ สัปดาห์นี้ก็ สองสามหนึ่ง เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ ตัวเลข non-farm ก็ออกมาไม่ ไม่ค่อยจะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกลับมานิดนึงเนาะ อ่าตัวเลข non-farm ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ พอสัปดาห์นี้นะครับ ตัวเลข ด้านการจ้างงานเราก็แย่ลงด้วยนะครับ แล้วก็ prelim prelim ยู เอ็ม โอ นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยฉะนั้นสัปดาห์แล้วตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา โดยรวมออกมาเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ อ่าเห็นว่าจำไว้นะครับว่าตอนแรกเรา mark up ไว้ในใจด้วยสัปดาห์แล้วไม่ดีนะครับ แล้วก็ ปิดตลาดสัปดาห์ที่แล้วนะ พันธบัตรสหรัฐอเมริกาปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมานะครับ ตามที่เรามองไว้คือมัน break break trend line ใหญ่นะครับ มันก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะครับ อันนี้ที่สิ่งที่สังเกตที่ผมเจออย่างนะ จะสังเกตว่าดาวโจนส์มันจะเคลื่อนที่นำนะ แล้ว NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะตามนะครับ เห็นว่าดาวโจนส์ขึ้นมาโซนบนเรียบร้อยแล้วแต่ เอส แอนด์ พี ยังไม่ขึ้นมาถึงโซนบนนะครับ อ่านะครับ อ่าทีนี้ ตอนนี้นะครับ ประเด็นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่า เอ่อ ในช่วง เอฟ โอ เอ็ม ซี เอ่อสัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยนะครับ เอ่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศคงอัตราดอกเบี้ยนะแต่ลดปริมาณการทำเงินการดึงเงินออกจากระบบนะครับ หรือว่าการทำ คิว ที นั่นเองนะครับ ทำให้ตัว sentiment ของ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่า ภาพรวมนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีบางกระแสนะที่ออกออกข่าวว่าไม่แน่นะปีนี้อเมริกาอาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกสักสองครั้งก็ได้นะครับ มีกระแสข่าวมานะครับ อ่าจากก่อนครั้งก่อนนู้นนะครับ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อผมย้อนให้นะ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันปรับตัวได้มันได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ จะเห็นว่าสัปดาห์ก่อนมีประเด็นสำคัญนะช่วงท้ายสัปดาห์นะก็คือเรื่องที่ตัวอิสราเอลเนี่ยไม่สนคำห้ามของประเทศสหรัฐอเมริกาในการห้ามโจมตีพื้นที่ในส่วนกาซานะในส่วนที่ว่าลาฟานะครับส่วน ของส่วนลาฟานะครับ ก็ อเมริกาบอกว่าจะไม่ยอมส่ง อาวุธให้ นะครับอิสราเอลนะครับอิสราเอลก็ยังดื้อนะครับไม่เชื่อนะครับก็ยังโจมตีต่อนะครับ แต่มีกระแสว่าทางฮามาสนะครับ แล้วก็ทางด้าน อื่นที่สนับสนุนด้วยก็ ฮิชบอลเลาะห์ของเลบานอนเนี่ยก็ มีการต้านการโจมตีของ อิสราเอลได้อยู่นะอิสราเอลก็ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ารบหลายด้านนะครับ นี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงส่วน ของกบฏฮูตีของเยเมนก็ยัง ขยายพื้นที่ในทะเลทะเลแดงไปเรื่อยๆนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนาะ อ่าทีนี้ อย่างข่าวช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่า ประเด็นสงครามมันยังมีอยู่นะแต่ว่า มันยังไม่กดดันตลาดมากนัก เดี๋ยวผมเปิดนี้ให้ดูนะครับพอดีผมเจอ เห็นว่าสัปดาห์แล้วมันจะดูเงียบๆนะแต่ว่า commodity ปรับตัวขึ้นกันยกแผงเลยนะครับ งั้นผมเปิดดู ให้ดูนี้ครับ ปรับตัวขึ้นนะครับรายวันเลยอ่าทีนี้ผมเปิดภาพรวมกราฟให้ดูดีกว่าเห็นไหมครับข้าวโพด ถั่วเหลืองนะครับข้าวโอ๊ต อ่าถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ตัว wheat นะครับข้าวสาลีข้าวสาลียังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับเทรนเป็นแนวโน้มขาขึ้นเลยนะครับ อ่าส่วน อ่านี่ครับแนวโน้มภาพรวมอาหารส่วนใหญ่เริ่มปรับตัวกันขึ้นหมดเลยนะครับ อ่าทีนี้อาหารมันเริ่มมันจะเริ่มแพงกันแล้วนะครับก็ สะท้อนปัญหาเรื่องเงินเฟ้อถึงแม้ว่าราคาน้ำมันนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเหมือนจะปรับตัวขึ้นมาได้นิดนึงนะอ่าอันนี้นะครับ อนุญาตเปิด ราคาน้ำมันมันเหมือนเป็นโซน ลงมา test โซนล่างแล้ว สัปดาห์แล้วเทรดยากอย่างนะ คือราคาเนี่ยกว่าจะขึ้นเนี่ยมันทดสอบ low แล้ว low อีกนะครับ ทดสอบ แนวต้าน เก่าลงไปเรื่อยๆนะ อย่าง ตอนแรกสัปดาห์แล้วเราดูไว้ที่เก้าเจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดใช่ปะแต่ราคามาลงไป test ถึงเจ็ดหกเลยนะครับ ปรับตัวลงไป test แนวต้านล่างๆเราค่อยปรับตัวขึ้นมา ทีนี้มาติดต้านตรงเจ็ดเก้าแล้วนะครับ ประเด็นสงครามเนี่ยมันทำให้ราคาน้ำมันมันไหลลงอยู่เรื่อยๆนะฮะอ่า นี้เรื่องเรื่องส่งเอ่อราคาน้ำมันเนี่ยมันสะท้อนกับเรื่อง ตัว อี วี ด้วยนะครับ อี วี ก็ล้นตลาดนะครับ ตอนนี้มีข่าวนะครับ อ่า เห็นว่าสัปดาห์แล้วเนี่ยที่เมื่อกี้เอาเปิดกันขึ้นมาดูเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญมันไม่ค่อยมีและมันน้อยด้วยนะฮะสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์หน้าดีกว่าว่ามันมีตัวเลขอะไรน่าสนใจบ้างครับ สัปดาห์หน้ามันจะเป็นตัวเลขที่ส่งผลกับ driving ตลาดพอสมควรนะ เดี๋ยวผมอนุญาตเปิดให้ดูดีกว่านะครับ สัปดาห์หน้านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับ ตัวเลข อย่างแรกนะ วันอังคารนะมี Powell Speak นะครับ อันนี้น่าจะเอฟเฟกถ้าเขาให้แง่เหตุผลนะครับ มันจะส่งผลกับดอลลาร์แข็งดอลลาร์อ่อนได้ แล้วก็ตัวราคาทองคำก็เช่นเดียวกัน ผมอนุญาตเปิดกราฟราคาทองคำขึ้นมาดูก่อน นะครับ ตอนนี้กราฟทองคำตอนแรกเรามองเป็นทดเทรนอย่างนี้ใช่ไหมตึ๊บตึ๊บ อ่า ทีนี้เราลองตีกันเล่นๆขึ้นมานี้ดู เช็คเทรนกันอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ากราฟมันขึ้นที่แบบนี้ทีนี้ ตึ๊บตึ๊บมันทำ low new high ทีนี้ถ้าเราจะมา test ตรงนี้ล่ะ มีความเป็นไปได้ไหม อ่ายังไม่รู้นะ ภาพยังไม่ชัดนะครับ รออีกย่อหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าราคาทองคำมีโอกาสขึ้นมาทดสอบ สองสี่ศูนย์ ได้เช่นเดียวกัน สอง สองสี่สี่ศูนย์ ได้นะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมตอนตอนกราฟกันแล้วกันเนาะ อ่าทีนี้นะครับเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจ ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ อ่าเปิดให้ดูดีกว่าอ่าอุ้ย นี่นะครับ วันจันทร์มีอัตราเงินเฟ้อของนิวซีแลนด์นะครับ น่าจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก ถ้าคุณดูเป็น major rate นะครับ แต่ว่าถ้าเห็น short rate ก็น่าจะดูไว้บ้างนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือคืนวัน อังคารนะครับ ก็จะมีช่วงสามทุ่มนะครับ ก็จะเป็น Private Space ออกมาให้ความเห็นนะ แล้วก็ วันพุธนะครับมีประกาศอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาดูว่าถ้าเพิ่มขึ้น จะทำให้ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวราคาพันธบัตรนะครับมีโอกาสปรับตัวลดลงด้วยนะครับ อันนี้เรามาดูกันนะเอ่อณเวลานี้เนี่ย เรามาลุ้นกันนะครับว่าถ้าดอลลาร์ปรับตัวขึ้นแล้วราคาพันธบัตรปรับตัวลงเนี่ยมันอาจจะกดดัน ตัวดัชนีตลาดหุ้นก็ได้นะแต่เราตอนนี้เรารอดูก่อนว่าให้ดัชนีตลาดหุ้นมันปรับตัวขึ้นไปที่แนวต้านแนวต้านสำคัญก่อนครับโซนบนสีฟ้าอันนี้นะครับที่เรามองไว้ อ่าให้มันอยู่ถึงตรงนี้ก่อนอันนี้ถึงแล้วนะดาวโจนส์นะครับทีนี้ อ่า วันพฤหัสนะครับมี unemployment claim นะครับ ซึ่ง ครั้งสัปดาห์นี้ที่ผ่านที่สัปดาห์ที่ผ่านมาสองสามหนึ่งนะครับแล้วรอดูว่ามันจะลดลงไหมนะแต่ว่า ทรงมันไม่ค่อยดีนะดอลลาร์นะครับก็อาจจะตัวเลขอาจจะไม่ดีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ ช่วงสุดสัปดาห์ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีข่าวนะครับว่า เอ่อมีการให้ความเห็นของสมาชิกเฟดบางคนนะก็ออกมาบอกว่า เฟดยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแนวความคิดอะไรนะ คาชาสกี้นะครับอ่า ก็บอกว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแนวความคิดอะไรครับก็ยังคงความเห็นเดิมๆก็คือถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันยังไม่ลงเนี่ยเฟดก็อาจจะต้องอดทนในการที่จะ ชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปนั้นทำให้ทำให้ทำให้ ตอนนี้ตลาดเริ่มมาโฟกัสตัวเลข อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งแนวโน้มมันไม่ลงนะจากคาดการตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเขาคาดการกันมาว่าตัวเลขมันจะอยู่ที่ สามจุดห้า นะ อ่าเดี๋ยวผมอนุญาตเปิด ให้ดูนิดนึง อ่ะ อืม ครั้งที่แล้ว สามจุดห้า เลยเหรอ จำได้ว่า สามจุดสี่ นะเออไม่แน่ใจว่าตัวเลข ตัวเลขมันจะมีรีไวซ์ด้วยหรือเปล่านะก็ เฟดนี่ก็น่ากลัวนะครับก็ตัวเลขผมไม่แน่ใจว่ามันตัวเลขมันมีรีไวซ์ด้วยหรือเปล่านะมันเปลี่ยนเป็น สามจุดห้า นะแล้วคาดการณ์เป็น สามจุดสี่ แสดงว่าตัวเลขมันก็อาจจะเท่าครั้งก่อน อ่าใช่ด้วยอ่า สามจุดสอง อ่าอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าทีนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าตัวเลขมันจะปรับตัวมากกว่า คาดด้วยหรือเปล่าเนาะงั้นก็ต้องรอดูกันไปนะสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้ามี เดี๋ยวสรุปให้ทีเนาะก็เป็นวันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะตัวเลขเริ่มจะเอฟเฟกต์กับตลาดแล้วก็มีตัวเลขที่สำคัญกับตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องสงครามออกมานะสงครามแต่ว่าสงครามมันยังไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรมากนะเพราะว่า เออตลาดเริ่มชินชาแล้วนะครับแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นอย่างคือทางฮามาสเนี่ยจะ ยอมเจรจากับทางอิสราเอลนะแต่ว่าอิสราเอลก็ ยังไม่ยอมหยุดยิงนะครับฮามาสนะครับพร้อมที่จะปล่อยตัว ตัวประกันนะครับ ถ้า ทางอิสราเอลเนี่ยยอมที่จะหยุดโจมตีนะครับ ก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะบานไปแค่ไหนนะมันอาจจะเป็นไม่ได้สงครามระหว่างตัวทางฮามาสอาจจะเป็นสงครามไปประเทศโดยรอบมุสลิมด้วยหรือเปล่านะถ้ามันขยายไปเป็นประเทศมุสลิมด้วยที่อยู่รอบๆนั้น ประเด็นก็อาจจะพีคขึ้นแรงกว่าเดิมด้วยนะครับรอดูก่อนว่าใครจะมาจอยนะครับในสงครามครั้งนี้ระหว่างอิสราเอลกับ ฮามาสนะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราดู กราฟดีกว่านะครับ อ่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอย่างสัปดาห์เนี้ยวันศุกร์เมื่อวานนะครับปิดตลาดพันธบัตรมันย่อตัวลงนะครับ อนุญาตเปิดอันนี้ครับอ่ะหนึ่งศูนย์เก้านี้นะครับราคาคืออยู่ตรงราคาคืออยู่ตรงนี้นะตอนกราฟตรงนี้มันเด้งขึ้นมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตอนนี้ราคามาอยู่ตรงนี้นะ อ่ะเนี่ยมันก็ทำตัวเหมือนจะเหมือนจะปรับตัวลงต่อครับรับ story นะครับดอลลาร์นะครับเหมือนจะปรับตัวลงแต่ว่าไม่ยอมลงนะถ้าผมเปิดกราฟนี้ขึ้นมาจะเห็นเนี่ยมันเริ่มพักตัวแล้วนะครับ ตัวดอลลาร์นะผมมองว่ามีโอกาสจะ sideway สูงมากนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวกลับมาที่กราฟกันก่อนเลยเนาะ เห็นว่าราคาพันธบัตรราคาพันธบัตรตรงนี้ติดแนวต้านที่หนึ่งศูนย์เก้าแล้วตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าจุดห้าจุดหก นี้นะฮะ เห็นว่าตัวราคาพันธบัตรมีโอกาส เคลื่อนที่ในประเด็นที่เขาตลาดน่าจะเก็งกันว่าเรื่องเงินเฟ้ออาจจะไม่ปรับตัวลงนะครับ ก็เห็นว่าราคาสินทรัพย์ commodity ในช่วงแรกที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยราคามันปรับตัวขึ้นมา น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ ตัวสัญญาณอินเป็นเหมือนเป็นกึ่งกึ่งเป็นสัญญาณ indicator อย่างหนึ่งนะครับนอกจากราคาน้ำมันแล้วตัวราคา commodity นะครับแล้วก็ตัวพันธบัตรนะครับราคามันก็ไม่ยอมลงด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัว index ก่อนดีกว่าดัชนีนะครับดาวโจนส์ NASDAQ กับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตอนนี้นะครับสามตัวนี้เดี๋ยวเปิดกราฟใหญ่ให้ดูดาวโจนส์นะครับขึ้นมาจะ test แนวต้านใหญ่ตรงนี้แล้วนะครับ มองว่าตรงโซนเนี้ย อ่ะที่เมื่อกี้เราที่ผมตีเนี่ย นี่คือแนวต้านเก่านะครับที่จะต้องชนก่อน ถ้าชนแล้วผ่านนะครับ อาจจะไป test ที่ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน ได้นะครับตอนนี้นะครับขึ้นมาได้อีกแค่สองโซนนะตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับขึ้นมาทีก็ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับห้าสิบ มีสองโซนนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นโซนขายแล้วผมคิดว่าน่าจะถ้าปรับขึ้นไปพลิกตรงนี้น่าจะมีแรงขายขึ้นมากดให้กราฟมันลงนะครับเพราะทรงกราฟมันยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ประเด็นเชิงลบในตลาดมันน่าจะมีด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวลองมาดู NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยจากที่ครั้งก่อนมองว่าน่าจะมีการย่อนะก็ไม่ได้ย่อเลยเยอะนะแต่ว่ากราฟอ่ะขึ้นมันขึ้นมาย่อลงมา test โซนนี้นะครับแล้ว peak ขึ้นไปแล้วเลี้ยงข้างบนไปเรื่อยๆนะอ่ะตรงนี้มันเหมือนมีแรงขายไล่มาเรื่อยๆนะครับอาจจะวิ่งเหมือนน้ำมันก็ได้คือเลี้ยงแนวต้านปรับตัวไปเรื่อยๆน่าจะมา test ตรงที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับของตัว NASDAQ แล้วมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะครับจุด peak ของตัวที่เราทำโซนไว้นะก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับหนึ่งแปดเจ็ด แปดสี่นะครับตอนนี้หนึ่งแปดสามนะครับอีกเจ็ดร้อยจุดเอ่ออีกสี่ร้อยจุดนะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยก็กราฟก็ทรงคล้ายๆกับ NASDAQ นะอาจจะขึ้นมา test high เก่านะครับ ห้าหมื่นสองพัน หกสิบเก้า นะครับแล้วก็อาจจะปรับตัวลงนะครับแนวนี้แล้วตอนนี้กราฟมันขึ้นตรงนี้อยู่นะก็มีแนวต้านสองแนวคือแนวนี้ตอนนี้เจอไปแล้วนะ ห้าหมื่นสองพันยี่สิบ นะครับทีนี้ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบ นะครับขึ้นมาอีกแค่ห้าสิบจุดนะครับโซนนี้มันเป็นโซน sell แล้วนะครับให้ระวังไว้ด้วยนะฮะ ก็สัปดาห์หน้าก็คิดว่าน่าจะมีแรงขายนะครับในช่วงวันที่ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะเห็นว่าตัว ราคาพันธบัตรมันมีแนวโน้มปรับตัวลงสูงมากนะ อันเนี้ยมันติดแล้วมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับส่วน ที่เราพูดถึงตัวอ่ะทีนี้ VIX นะครับ VIX ถ้า index ปรับตัวขึ้น VIX ปรับตัวลงนะครับตามนั้นนะครับ VIX มีโอกาสปรับตัวลงไปถึงถึงถึงสิบสองโซนสิบ สิบสองจุดแปดได้นะครับ สิบสองจุดแปด พวก สิบสองจุดเจ็ด เนี่ยนะครับลองสังเกตดูอีกทีหน้าหน้ามีการเกิดการ rebound ตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นโซนล่างนะปรับตัวลงไปสองโซนของราคาเลยนะครับทีนี้ ตัวราคาน้ำมันตอนนี้นะครับเอ่อมันลงมาย่อใช่ไหมขึ้นมา test ตรงนี้ซึ่งตรงนี้นะครับถ้ามันกดลงไปต่อ moving average นี้จะลงทีนี้ราคาน้ำมันไปเป็นแนวโน้มขาลงประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เห็นว่าเรื่องสงครามมันไม่กดดันตลาดมากนักแล้วนะครับก็อาจจะมีแรงเทขายได้นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูตามเทคนิคเนี่ยราคาน้ำมันชอบเคลื่อนที่เป็น head and shoulder เห็นไหมตึ๊ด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 มีหัวไหล่นี่ก็มีเนี่ยเนี่ยเป็น head and shoulder เช่นเดียวกันอันนี้ก็อาจจะปรับตัวขึ้นมาและ test อย่างมากที่มากสุดได้ที่แปดสิบนะครับเนี่ยโซนแปดสิบเอ็ดตรงนี้ ก็อาจจะมีแรงขายนะครับของคนคนที่เล่นเทคนิคอะไรต่างๆแล้วทรงมันจะเป็น head and shoulder แบบนี้ นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน head and shoulder นะครับภาพใหญ่ มีแนวโน้มเป็นขาลงสูงมากทีนี้ถ้าเราลองตี แบบนี้ดูล่ะ เปลี่ยนสีก่อนเดียว เปลี่ยนเป็นสี เปลี่ยนเป็นสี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 ฟ้านะครับ อ่า ทีนี้ เนี่ยถ้าจะดูเนี่ยกราฟตอนนี้วิ่ง sideway ภาพกรอบใหญ่นี้อยู่นะครับ อ่าทีนี้ การที่กราฟมันจะระเบิดขึ้นไปได้เนี่ยมันต้องทำลายทรงกรอบใหญ่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนี้ไว้ดีกว่าเพื่อเป็น guideline เราก็ไม่ค่อยสังเกตซะด้วย อ่า เห็นไหมฮะ อ่ากราฟทำทรงนี้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาสังเกตต่อทีนี้ถ้ามันจะเบรกขึ้นมานะครับโซนที่แปดสิบ แถวๆนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่มีแรงขายนะทีนี้กราฟมันขึ้นที่มาคล้ายๆกัน กราฟตรงนี้เลยนะมีโอกาสปรับตัวขึ้นมาได้หรืออาจจะย่อไปเลยเพราะว่าตัว น้ำมันเนี่ยตอนนี้ ตลาดเริ่มไม่ได้เอฟเฟกต์แล้วว่าสงครามแล้วมันดูเหมือนสงครามมันจะเริ่มเบาลงเบาลงเรื่อยๆกลายเป็นสงครามที่ยืดเยื้อเหมือนเหมือนกับ เอ่อสงครามที่เกิดในยูเครนกับรัสเซียนะครับตอนนี้ประเด็นก็คือมีเริ่มมีข่าวสงครามกับเอ่อที่รัสเซียกับยูเครนมากขึ้นแล้วนะครับมันจะสลับกันไปเรื่อยๆนะเท่าที่สังเกตดูนะก็ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรกับตลาดแล้วนะครับช่วงกลางปีนี้ลงไปนะครับน่าจะดูที่เรื่องสงครามของทาง เอ่อรัสเซียกับยูเครนด้วยนะครับเพราะว่ารัสเซียยูเครนเนี่ยยืดเยื้อกันมาจะสองปีแล้วเนี่ยปีนี้ปีที่สามนะครับอ่าทีนี้ ในเรื่องของ ตัวดอลลาร์ตอนนี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับมีการประกาศอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะแล้วก็ตัวเลข จ้างงานอ่าตัวเลข unemployment claim นะครับสองตัวเลขนี้ที่เอฟเฟกกับตัวภาคดอลลาร์นะครับถ้า อัตราเงินเฟ้อนะครับของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นนะครับมันจะทำให้ตัวดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดจะมองว่าเฟดจะยังไม่สามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ต่อนะครับก็ดอลลาร์มีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อได้ซึ่งต้องดูด้วยว่าตัวเลข unemployment claim เนี่ยมันลดลงหรือเปล่าถ้าลดลงด้วยแล้วตัวเลขเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นด้วยมันจะเป็นการยืนยันแนวโน้มค่ะให้ดอลลาร์ ปรับตัวดีดขึ้นได้อย่างมั่นคงนะครับซึ่งถ้าสัปดาห์หน้าประเด็นสงครามอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับมีข่าวเรื่อง เอ่อ ทางอิสราเอลเนี่ยได้ได้โจมตีพื้นที่ในลาฟานะครับพื้นที่ที่สุดท้ายของตัว กลุ่มฮามาสที่อยู่ป้องกันฐานนะครับแล้วก็ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ ของกาซานะตอนนี้ก็ได้อพยพมาอยู่ในแอเรียนั้นนะครับก็เพราะมีการโจมตีตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งทำให้ตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยดีดกระชากขึ้นมาในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อ่าทีนี้กราฟราคาทองคำตอนนี้นะครับมันเคลื่อนที่ พีคขึ้นมานะครับปรับตัวขึ้นแต่ว่าติดแนวต้านนะก็อาจจะย่อนี้เวลาจุดเข้าจุดออกตอนนี้ก็เปลี่ยนจาก สองสามหกสามนะครับย่อลงมาเป็น สองสามสามศูนย์นะครับตรงนี้นะครับเป็นแนวรับถ้าย่อถ้ามีแรงขายแล้วย่อมาสองสามสามศูนย์ตรงนี้ อ่ะถึงสองสามหนึ่งเก้าตรงนี้นะครับโซนนี้เป็นโซนแนวรับ นะครับ อ่า แล้วทรงกลางมันเริ่มชัดแล้วโอ้ยเดี๋ยวผมอนุญาต อ่ะสองกราฟมันเริ่มชัดแล้วนะฮะอ่ะ แนวนี้นะครับมีโอกาสย่อมา ตรงนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมตีกราฟยาวเห็นไหมครับโซนนี้ อ่ะในกรอบนี้นะมีโอกาสเป็นเปลี่ยนพื้นที่จากแนวรับ เป็นเอ่อแนว เปลี่ยนแนวตรงนี้นะครับถ้าย่อออกมาตรงนี้มีโอกาสปรับตัวเป็นแนวรับได้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ อ่ะนี้ถ้าเรามองก็คืออาจจะอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับสัปดาห์หน้ามีโอกาสเล่นในกรอบนี้ได้นะ อ่าอาจจะใช้กรอบนี้นะครับ สองสามสามศูนย์เป็นแนวรับสำคัญสำหรับวันที่มีประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์นี้น่าจะ ยากพอสมควรนะดอลลาร์ตอนนี้ก็มีกรอบสำคัญอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้านะครับกับหนึ่งศูนย์สี่ จุดแปดนะครับ อ่าให้สองกรอบนี้แต่ว่าถ้า peak สุดก็คือ หนึ่งศูนย์สี่จุดหก นะครับ อืม เห็นไหมครับว่าดอลลาร์ตอนนี้กรอบสำคัญภาพใหญ่มันอยู่ที่ตรงนี้มันเคลื่อนที่อยู่ในระหว่างสองโซนนี้โซนเส้นเหลืองนะครับตีไกลไว้นะครับมันจะไม่เกินนะครับ ถ้าทะลุโซนนี้โซนโซนใดโซนหนึ่งข้างบนเนี่ยมันจะปรับตัวเป็นเทรนด์ซึ่งขาขึ้นขาลงที่ชัดเจนเพราะว่าดอลลาร์ตอนนี้ตอนดอลลาร์เนี่ยมันเคลื่อนที่ sideway ออกข้างซะเป็นส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นเห็นว่าดอลลาร์มันแกว่ง sideway อยู่เพราะว่าความไม่มั่นใจของตลาดที่จะ มองว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้หรือไม่นะครับ พอมีช่วงหนึ่งมีข่าวแย่ก็จะมีข่าวดีมารับหรือ มีการให้ความเห็นของสมาชิกเฟดนะในการที่ปรับ ปรับอัตราดอกเบี้ยว่าอาจจะมีการปรับขึ้นก็ได้นะอะไรต่างๆตอนนี้มีข่าวประเด็น ต่างๆนานาออกมาเยอะมากนะครับ อาจจะดูเป็นกรอบก่อนที่ถ้ามองภาพรวมแล้วดอลลาร์นะครับเรื่องที่มันกรอบ sideway ก่อนนะครับอันนี้ รอมัน peak รอมันเลือกทางก่อนว่ามันจะเลือกโซนบนหรือโซนล่างเนาะ อ่าตอนนี้มันอยู่ตรงกลางกรอบแล้วตอนนี้ดอลลาร์มันวิ่งอยู่สามโซนนี้แหละนะครับสีเหลือง อ่า เห็นว่าเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันอีกทีเนาะ ภาพรวมแล้วนะครับ ใน time frame เล็กเนี่ย ตัวน้ำมันเนี่ยราคาอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ในภาพใหญ่เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ย ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับส่วนดอลลาร์เนี่ยน่าจะ sideway นะครับส่วนราคาทองคำเนี่ยนะครับตอนนี้เป็น sideway up นะครับน่าจะย่อ แล้วมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ส่วนพันธบัตรนะครับพันธบัตรเนี่ยตอนนี้เรายังมองยากอยู่นะราคามันยังเป็นมันเลี้ยงเลี้ยง trend line ขาลงอยู่นะครับเพราะให้มัน sideway แถวๆนี้ก่อนแล้ว ถ้า อเมริกาเนี่ยมีทรงว่าจะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยพันธบัตรมีโอกาสราคามีโอกาสเลี้ยงขึ้นต่อได้อย่างต่อเนื่องครับ อ่าทีนี้ถ้าราคาพันธบัตรมันเลี้ยงตัวขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลบวก กับตัว index ดัชนีด้วยตอนนี้ราคาพันธบัตรมัน sideway อาจจะปรับตัวลงแล้วก็ทำให้ดัชนีเนี่ยตอนนี้เริ่มติดแนวต้านและอาจจะย่อได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่านี่นะครับ ประเด็นก็ประมาณนี้ตอนนี้ขึ้นอยู่กับข่าวนะครับ แล้วก็การประกาศตัวเลขในสัปดาห์หน้าแล้วว่าจะเอาอย่างไรกันต่อเนาะ อ่าสัปดาห์นี้นะครับก็จบประมาณนั้นจบประมาณนี้นะกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ